โอเคกล่าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ZENNY 69 นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกมของ NEVER LAND EP ที่ 13 นะครับ ก็วันนี้เนี่ยจะมาทำการนะครับอัปเดตนะครับเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะเป็นเจ้าตัวโครงกระดูกนะครับซึ่งจะ ทำการเกิดใหม่นะครับเป็นขั้น 2 นะผมก็เลยเอามาลอง damage ก่อนนะครับอันนี้เป็นขั้น 1 อยู่นะเดี๋ยวผมขอลอง damage ให้เห็นนะ ก็วันนี้เอามาลองในที่เขาวงกต5นะครับแต่ว่า ผมไม่ชัวร์ว่าเขาวงกต5เนี่ย monster มันจะอึดแล้วก็ ทำให้เจ้าตัวโครงกระดูกเนี่ยมันสร้าง damage ได้จริงหรือเปล่านะเดี๋ยวผมต้องลองดูนะครับก่อนอื่นก็เอามาตีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามดูนะครับว่า damage ที่เขาทำเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ก็โครงกระดูกเนี่ยจะ ทำ damage เป็นกลุ่มเหมือนกันนะฟันก็ประมาณเท่าไหร่นะ25,000นะครับแล้วก็ ทุกๆ3วินาทีเนี่ยเขาจะปล่อย skill 1ครั้งนะครับเห็นไหม skill เขาจะเป็น ที่เป็นอารมณ์เหมือนเป็นคลื่นพลังอะ ครับเดี๋ยวผมพยายามตียากหน่อยอะเห็นไหมประมาณ 25,000นะครับ 25,000นะครับ 25,000 ถึง 27,000นะครับประมาณนั้นนะ27,000นะครับเมื่อกี้เห็นไหม แล้วก็ตีธรรมดาเนี่ยประมาณ 26,000 27,000นะครับเดี๋ยวผมพยายามดู damage อีกสักรอบแล้วกันนะครับมา 37,000นะครับ ดูยากอ่ะ 40,000นะครับ ประมาณ 40,000ก็มีนะ เนี่ย38,000นะครับ เนี่ย 38,000นะนะครับอันนี้คือ เป็น damage ก่อนที่เขาจะพัฒนาร่างเป็นร่าง2นะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการเกิดใหม่เดี๋ยวเรามาลองอีกครั้งนะครับ ช่วงนี้เซิร์ฟเวอร์แบบว่า <laughs> เซิร์ฟเวอร์ lag นะครับช่วงนี้แบบผมโคตรเซ็งเลยอะ เซิร์ฟเวอร์ดูดิมันค้างมันแบบ นะครับเมื่อกี้ก็ ทำ damage ประมาณ 38,000นะครับเป็น damage ของเขานะซึ่ง เจ้าตัว น้องกะโหลกเนี่ยนะครับ skill เขาก็คือว่า ทำ damage ไปข้างหน้านะครับผม ใส่5ศัตรูนะครับแล้วก็จะปล่อยทุกๆ3วินาทีนะครับ ก็เป็นตัวสายโจมตีที่น่าใช้เนาะแต่ผมอะ บางคนเขาไม่ชอบใช้ไงนะครับอันนี้ก็โอเคพร้อมไหมนะครับก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะเวลาเราเกิดใหม่นะครับ มา อุยตังไม่พอเหรอมันใช้ตัง500,000เนี่ยนะผมยังเงินอยู่เท่าไหร่เนี่ย ผมยังเงินอยู่400,000โอ้ จบละ โอเคนะครับเมื่อกี้ก็ ตังไม่พอนะ <laughs> ก็เลยโชคดีนะครับที่มี dungeon หาตังเหลืออยู่1ครั้งก็เลย ลงตอนนี้เงินพอนะเงินยัง600,000นะครับแต่ว่า <coughs> ใช้เงินในการเกิดใหม่เนี่ยประมาณ 500,000นะครับโอ้เมื่อกี้ผมแบบตกใจเลยอะนะครับ500,000ก็โอเคเกิดใหม่นะครับ พลังขึ้นมาก็10,000เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ขั้น3นะแต่เมื่อกี้เกิดใหม่เป็นขั้น2นะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับเจ้าตัวน้องกะโหลกนะครับเป็นขั้น2นะก็หน้าตาบองแบ๊วน่ารักนะครับ อ่ะไปเราไปลองอีกสักรอบนะครับ ก็ ไปเขาวงกตเหมือนเดิมนะเมื่อกี้เราฟันธรรมดาเนี่ยประมาณ 25,000 นะครับถึง 27,000 นะครับแล้วก็ skill ที่เป็น critical เนี่ยประมาณ 40,000 นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองขั้น เวลาเราเปลี่ยนเป็นขั้น2นะครับ lag มากอะจริงๆผมว่าช่วงนี้แบบ lag แบบอารมณ์เสียเลยอะนะครับ โอ้ 55,000 ครับผม 55,000 56,000นะครับ เดี๋ยวผมลองฟันเคลียร์แบบสักแป๊บนึงนะ87,000ครับ critical 87,000นะครับ แล้วก็ฟันเนี่ย จาก 25,000เนี่ยเป็น ประมาณ 50,000 59,000นะครับบางทีก็ 59,000คือบางทีเวลามันติด critical มันแรงมากนะไหม บางทีแบบแต่มันก็ยังมีดอก 20,000 บ้างนะ ประมาณ 58,000นะครับ skill เขานะ เนี่ยเห็นไหมติดเมื่อกี้ติดเจ้าตัว critical อ่ะ 85,000นะครับ 87,000เห็นไหม 55,000นะครับ 55,000 54,000นะครับ ประมาณ 85,000 ถึง 87,000นะครับ ก็ถือว่ารุนแรงนะรุนแรงนะครับแล้วก็ ข้อดีของน้องกะโหลกเนี่ยผมมองว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทสายจุกโอ 90,000 ครับเมื่อกี้ เขาเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทที่แบบ สามารถทำ damage ได้ไวนะครับ เพราะว่า skill เขาเนี่ย จะปล่อยทุกประมาณ3วินาทีนะครับถือว่าไวนะ เป็นแต่ว่าข้อเสียก็คือว่า ของเขาเป็น damage ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นแนวตรงอ่ะนะครับแล้วก็ ระยะของ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะสั้นนะครับมันจะไม่เหมือนเจ้าตัวน้องค้างคาวนะครับถ้าเกิดเป็นค้างคาวเนี่ย skill เขาจะกว้างกว่านะครับ นะครับเนี่ยค้างคาวไงตัวนี้นะครับ skill เขาเนี่ยจะกว้างกว่านะแต่ว่า เขาจะมีเจ้าตัว cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณ4วินาทีนะครับแต่ว่าเจ้าตัวกะโหลกเนี่ยมันมี cooldown ประมาณอยู่ที่3วินาทีนะครับ ซึ่งพอเราอัพเป็นขั้น2เนี่ยนะครับเจ้าตัวกะโหลกเนี่ยสามารถสร้าง damage เป็นกลุ่มได้ถึง8ตัวเลยนะ8ตัวนะครับแล้วก็ปล่อยทุกประมาณทัก3วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า มันเหมาะกับการเอาไปลงเจ้าตัว ถ้ำ EXP มากๆนะครับเจ้าตัวนี้นะ กิจกรรมที่ลงถ้ำ EXP นะครับก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมเอามารีวิว นะครับ เดี๋ยว รอบหน้าถ้าเกิด ผมเก็บของจนสามารถตื่นเจ้าตัวน้อง ค้างคาวนะครับเดี๋ยวเขาจะเอามารีวิวเหมือนกัน นะครับก็สั้นๆนะครับคลิปนี้นะไม่ได้ยาวมากแค่เพียงเอามาอัปเดตนะครับ แล้วก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับช่วงนี้ก็ เก็บเลเวลนะครับตอนนี้ก็61 62นะแล้วก็พลังอยู่ที่ 1,245,000 นะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามอัปเดต เรื่อยๆนะครับแต่ว่า ต้องบอกว่าช่วงนี้เกมมันไม่ค่อยมีอะไรไงนึกออกไหมเกมมันแบบ มันไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตใหม่ๆอ่ะนะครับถ้าเกิดเราไม่นับเรื่องพวก กิจกรรมเติมเงินนะครับ แล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับผมลืมบอกนะครับว่า มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วยนะเผื่อใครไม่ได้สังเกตนะครับ ไปดูที่คำว่า เติม นี่นะครับ เติมสะสมนะ ใครที่เติมสะสมก็ แบบสายคนรวยนะครับสามารถเติมแล้วก็สะสมเจ้าตัวนี้นะครับ กบต้นไม้ขวานนะครับก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่นะซึ่ง skill เขาเนี่ย สร้าง damage เป็นครึ่งวงกลมนะครับใส่8ศัตรูนะครับปล่อยทุก4วินาทีนะครับ damage 250% อันนี้คือแค่ขั้นหนึ่งนะ ขั้นหนึ่งก็ 250% แล้วอะ แรงนะครับเพราะว่า คุณมาดูกะโหลกนะครับเจ้าตัวกะโหลกเมื่อกี้ ขั้น2เนี่ยอยู่ที่ 250% นะครับแต่ว่าเจ้าตัวขวานเมื่อกี้ เพียงแค่ขั้นหนึ่งอ่ะก็สามารถทำ damage ได้ 250% ผมว่า ก็สายเติมนะ <laughs> น่าจะเป็นอีกตัวที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะครับผมว่า <laughs> ดูดิ เนี่ยดิ สร้าง damage ใส่8ตัวเลยอ่ะ อันนี้คือแค่ขั้นหนึ่งนะครับ 250% ปล่อยทุกๆ 4 วินาทีนะครับโหดนะครับก็ใครที่ทุนทรัพย์เหลือนะครับก็ จัดได้เลยนะครับ 4,000 เพชรก็น่าจะได้ครบแหละหรือเปล่า ดูก่อนนี้1 2 3 10นั่นน่าจะได้แหละขั้นหนึ่งนะครับนะ โอเคเอาละนะครับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ